ครับผมวันนี้เรามา
อยู่ในรายการรายการก่อน
กิน รายการ
ช่องช่องช่อง official
วันนี้มาทำอะไรครับ
มากินหมูทะหมูทะไส้ยิด
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโชว์โชว์สักนิด
นี่
โชว์โชว์สักหน่อย
นี่ เมื่อกี้เพิ่งกินมาอันนี้
นี่นี่ นี่โชว์
อันนี้ไปตักมาแต่ว่าแดกไม่หมด นี่กำลังย่าง
ลองยูทูบสักนิดดิมาครับอ่าเถอะเอาหวัดดีหน่อยดิหวัดดีหน่อยช่องช่องช่อง
สวัสดีครับโชว์มีดหน่อยโชว์มีดหน่อย โชว์มีด นี่มีด ทำไมเหรอ ลงในช่องช่องเซนเอ่อ official เหรอเออ
อ่า อ่าอ่า
คนดูผู้ติดตามสิบคนยังวะ
ฮะ
ผู้ติดตามกี่คนละ
ไม่รู้อ่ะ อ่าสิบสองคนได้มา
เฮ้ยวันนี้มากิน
เอาคนคนคนชิ้นครับคนชิ้น
นี่นะครับ
คนชิ้นครับ
กูไม่ไหวแล้วครับ
เอาดูของผมก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งพร้อมกันพร้อมกัน
เออ
นี่นะจุ่มจุ่มจุ่ม
จมจมเห็นไหมครับอ่าเห็นเห็น
จุ่มสยิดจุ่มสยิด
เออวันนี้เขาจมจาก
นี่นี่
มา
เฮ้ยเจ้าใส่ฝา นะเออ
อืมอืมอืม
พันท้ายนรสิงห์
อ่าครับมาเนาะขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ
ครับ ฝากติดไลค์ติดตาม